มากกับเขา อีตัวเล็กไปกูไปไหนอะ ตัวเล็กไปไหน อ้าว
ใต้รถเนี่ยลุง
วิ่งเข้าบ้านเปล่า
วิ่งเข้าบ้านแล้วมั้งหนูเห็นเดินไปทางนู้นอะ
เดี๋ยวมันเหยียบรถนะหมาเหยียบ เอาไว้ให้ตัวเล็กกินหน่อย
เอาไม้เลยไงแม็ก
เนื้อกินแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กมา บอล เอามันไปไหนมาแป๊บเดียว
ก็หนูเห็นมันเดินไปทางบ้านอะ ที่พ่อบอกว่าตัวเล็กหนูเข้าไปดูแล้วมันก็เดินหนี
มอง ดูบ้านเสร็จ
นู่นน่ะอยู่ในครัวน่ะ
เอามากินไข่นี่หมดแล้ว
เสนอตัวออกมาแล้ว
อ้าว นี่เขายังไม่ได้กิน
<laughs> ตัวดีตัวดี ไปไหนไปแอบอยู่ไหน
นี่ไง เขาวิ่งเข้าไปครัวเขาเคยจะ
โอ้โหเก่งจริงๆแต่ละตัวเนี่ย ตัวนั้นนอนไม่สนใครเลย
ตัวไหน เอ้ยอีนั่นอีเตี้ยอีมันออกลูก
ได้กินไม่ได้กินไก่ย่างกับเขาซะละมั้งน่ะ
กินหมด
นอนไม่สนใครเลยนู่นน่ะแอบอยู่น่ะ
ไอ้มันออกลูกตายในท้องเน่าเฟ้เลย
โอ้ดีแล้ว
ดีนะ
ดีแล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ออกมาเดี๋ยวมันก็ จัดการมันอีก มันเลี้ยงไม่ไหวอยู่แล้วมันเลี้ยงไม่ไหวมานานแล้ว โยฝนตกวันก่อนนะแม่แทบร้องไห้เลย มันย่ำเป็นนาเลยอะ ย่ำเป็นเกณฑ์เลย เป็นเทือกเลย
โอ้สั่งมากี่อันเนี่ยปลอกคอเนี่ย
ก็ซื้อมา5 อัน จนลาน
มีปลอกคอใส่ด้วย ชื่ออะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
เอ้อีวอนลู
จำกันได้ไหมว่อน
กไอ้วุ่น
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้ เอา เดี๋ยว
<laughs> ไม่คุ้นไม่คุ้น
โอ้ เราเดียวไปไหน
เดี๋ยวนี้ออกกล้องดีจังเลย
จะมาแค่นี้ โอ้ย จะมาแค่นี้นะ
ก็แม่ไม่บอกแต่เนิ่นๆหนูก็เก็บทิ้งหมด
เออ มาโถมานี่เชื เยอะจะแบ่งไป ปลูกไปนั่น ปลูกปากรถ
แม็ก กินไก่ย่างอิ่มเปล่า แหน่เดินหนีด้วยไม่มีไก่ย่าง
กลัวรถติดไหนฮะ จ้ะ